สวัสดีครับแฟนเพจ Manchester City Thailand และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ ในคลิปนี้ผมพาทุกคนไปดูเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซ ก่อนอื่นเราไปดู line up 11ตัวจริงกันก่อนเลยครับ ทางด้านแมนซิตี้เจ้าบ้านครับจัดมาในระบบ 4-3-3 ครับประตูเป็นเอเดซอนนะครับทางขวาเป็นไควอลเกอร์ดีอาร์ตลาป็อกทางซ้ายเป็นเจากาเซโลนะครับตรงกลางมีเบรนาโดซิวานะครับโรดี้แล้วก็เดอะบอยนะครับแนวรุกมีแจ็คกี้ลิดฟิลโฟเดนและกราเบียลเคสุดนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทางด้านคริสตัลพาเลซกุนซืออย่างปาทริกเวร่าจัดมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันครับประตูเป็นเกวต้านะครับกองหลังมีจูเอลวอร์ดนะครับแอนเดอร์สันเกฮีแล้วก็มีทาริกมิเชลนะครับตรงกลางมีกาลาเกอร์ครับ มีทางด้านคูยาเต้แล้วก็แม็กอาเธอร์แนวรุกวันนี้มีจอร์แดนอายิวครับวินฟรีดซาฮาและออสซอนเอดูอาครับ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูในเกมกันเลยครับ ไปที่เอติฮัดสเตเดียมครับชมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซครับมาดูจังหวะแรกกันก่อนเลยครับจ่ายบอลกันพลาดคริสตัลพาเลซตัดกลับมาได้กาลาเกอร์จ่ายมาวินฟรีดซาฮาซัดด้วยซ้ายแล้วผ่านมือเอเดซอนไปเลยครับโอ้โห 1-0 ก็ทีมเยือนขึ้นนำ วินฟรีดซาฮาครับซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับดูตรงกลางโอ้โหไปช้าไปหน่อยครับ แล้วโดนตัดกลับมาได้ครับกาลาเกอร์จ่ายมาซาฮาเข่าซ้ายขอลองสักทีครับลูกนี้หูบอลมันกระดอนพื้นครับ แล้วยิงเหมือนไม่ค่อยดีครับแต่จังหวะ เสียบเสานี่คมกริบเลยครับ ดูจังหวะเตะมุมฟิลโฟเดนโยนเข้ามาแล้วได้โขกแหมไม่ถนัดแล้วโดนดึงล้มซัดลูกนี้ก็ตรงตัวครับ เวต้ายังรับไว้ได้ครับจังหวะยิงของโรดี้ เพลต่อมาครับเวต้าสาดยาวทันทีครับ บอลวางยาวมาเอดูอาร์มงแล้วซาฮาพลิกแล้วล้มไปแล้วครับลาป๊อกดึงกรรมการว่ายังไงครับเป่าฟาวลูกนี้ครับแล้วอุ้ยควักจากกระเป๋าหลังอุ้ยใบแดงเลยครับ ถึงขั้นใบแดงเลยครับ ลาป๊อกก็ยังงงเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ซิตี้เหลือ10คนครับมาในเกมครึ่งหลังครับเดอะบอยยกเข้ามาข้างในแจ็คกิลิตเก็บได้กิลิตดึงจังหวะเปิดเข้ากลางมาได้ยิงลูกนี้อุ้ยข้ามคานกับโรดี้อีกแล้วครับท่าน ว่าเปิดของคริสตัลพาเลซกาลาเกอร์โยนเข้ามาได้โคกก็ข้ามคานครับโอ้โห ยังไม่สองก็ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นครับ เตะต่อมาครับ ไงครับสโตนยกออกมาทางซ้ายโฟเดนเกี่ยวเข้าขวาเกี่ยวเข้าขวาตากไปเสาไกลแล้วเคสุดยิงเอาแล้วครับตามตีเสมอได้แล้วครับ โอ้โห10 คนของซิตี้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาครับนั่นก็คือการเช็ค VAR แหละครับ โอ้ต้องบอกว่าซิตี้พลาดประตูตีเสมออย่างน่าเสียดายครับจังหวะเก็บบอลจังหวะแรกของโฟเดนล้ำหน้าไปนิดเดียวครับ หนึ่งฝ่าเท้าครับ โอเคต่อมาครับคริสเตียนพาเลซสวนกลับมาแล้วเลียงจี้ไปยังไงดีครับซาฮาดึงจังหวะเข้าซ้ายเข้าขวา เอาซ้ายเข้าขวายัง ไงยังโดนบังกาลาเกอร์เติมแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห 2-0 ครับพาเลซปิดกล่องครับ ก็จบเกมกันไปครับซิตี้ แพ้ คริสตัลพาเลซ 0-2 นะครับไปดูสถิติกันสักเล็กน้อยครับซิตี้ครองบอลถึง 67% ครับ ส่วนคริสตัลพาเลซ 32% นะครับ ได้ยิงทั้งหมด 14 ครั้งครับตรงกรอบ 3 ครั้งเท่านั้นครับส่วนทางด้านพาเลซยิง 8 ครั้งครับตรงกรอบ 3 ครั้งเท่ากันเลยนะครับแต่พาเลซได้มา 2 ประตูนะครับจบไปแล้วนะครับเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 10 ครับซิตี้เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับใครดูทาง YouTube ในช่องเรือใบอัปเดตติดตามในเพจ Facebook Manchester City Thailand ไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสวัสดีครับ ชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID